ขุดต่อนะทุกคน อี พี สอง แต่ถ้ามันหลุดอีกก็ต้อง อี พี สาม ไม่ก็เราไม่ได้ลงแล้วทุกคนไม่รู้พื้นที่เต็มหรือเปล่า อืมอะไรงั้น ถ้าพื้นที่เต็มเดี๋ยวต้องอนุญาตขออนุญาตรอก่อนนะทุกคน โหเยอะนะจ๊ะ อุ้ย เสียงบ้าเลยวะ นี่เก็บไปเยอะๆ ได้ผงมาโคตรเยอะ นะทุกคน โอ้ ทำแบบนี้มันดูเยอะ นี่ขุดไปเลย
ท่านเคยเจอแบบนี้ไหมครับทำงานเหนื่อยแทบตายเงินเดือนก็ขึ้นทุกปีกลับไม่มีเงินเก็บครับทำไมจึงเป็นแบบนี้แล้วจะต้องทำอย่างไรครับเพื่อที่จะให้เงินนั้น
อ่าเพลงพี่บีละ ทุกคน เพลงพี่บีเกย์ ขอเลือกเพลงก่อนนะทุกคน
บ่ครับ
เอ้ยเราเปิดอะไรอ่ะ
บ่
เปิดอันนี้ก็ได้ เอ้ย นี่เปิดดูการ์ตูน